สวัสดีครับ ผมนายน้อยนะครับมื้อนี้เรามาที่เดิมนะครับรัตนบุรีนะ
อันนี้สิเป็นเฮ็ดเก่า
นกเขาไม่ใช่นกเราอันนี้เห็ดใครนี่เห็ดใครนี่
ครับ นะครับ ก่อนเข้ารัตนบุรี
เนี่ยนี่มีจานเดียวเหรอ
ครับนี่ก็จะเป็นมิมนะครับ
อันนี้ค่ะเพิ่นสิร่วมอยู่ในนี่มีทั้งเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกมีทั้งเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดข้าว
นี่ครับ นะครับ เป็นมิม
ถูกใจ
นี่ก็เป็น
ไข่เฮ็ดนาเดะตัวนี้
คอยคอย
บ้านเฮาเอิ้นบัก
ให้จานละร้อย
ซื้อเบิด
ผีพวนนะครับเนี่ยครับ
นี่เจ้าแถมเอียงบัด
เพิ่นขายจาน
ซื้อเบิดนี่แถมของพี่พวนค่ะ
ถือว่าแถมทิศ
จานละ สามจานร้อยนะครับ จานละสามสิบห้าบาท
ก็เป็นจานเป็นจานไง
เนาะ
ไม่มีคิดว่า
อันก็จานนี้
เอา
อันนี้ชอบพูดตลกตรงนั้น
อ๋อไม่ใช่ ชอบมักมวน
ผมมีเฮ็ดเฮ็ดจานละจักบาท
แมนค่ะสิไปซีเรียสหยังเนาะ
เฮ็ดจานจักบาท
อืม
ปกติจานละห้าสิบซื้อรถให้สี่สิบหาจานสองร้อยค่ะ
โอ้
ซื้อรถให้หาจานสองร้อยตัวนี้สิได้จานละร้อยปกติ
เฮ็ด
นาย
ร้อยห้าสิบรถให้ห้าสิบจานละร้อย
เอาอันไหนอ่ะให้หลวงปู่อะ
บ่ ขายเอา
นี่จานใหญ่ค่ะ รับประกันบ่ยาใส่ไหมค่ะ
โอ้ย อาจารย์ตัวนี้ก่อน
พิมพ์
หาจานสองร้อยเบิดนี่
อาจารย์สองร้อย
นี่เหรอ
จานหนึ่งสองสาม
อ่ะ จะเขาขายยังเด
ทั้งหมด
สองร้อยสามร้อยอ่ะเบิดนี่สามร้อยแถมจานหนึ่ง
ให้หลวงปู่
เออเอานั่นน่ะสวยเนาะ
เบิดนี่สามร้อยแถมจาน
เออก็ดูแล้วมันไม่มีอันตัน
โอ้
มันไม่มีมิมแล้ววันเนี้ย
ทั้งรถทั้งแถมติดต่อ
ย
เออมันต้อง
อืม
ทั้งรถทั้ง
ว่าแมน
เนี่ยอันนี้ดูดี
แถม
รถแบบนี้
อืม
ให้หลวงปู่
แล้วนั่งมาแล้ว
โอ้แม่นบอก
อ่า
อันเดียวนี่ก็พอแล้วเนี่ย
ว่าเป็นหยังค่ะผูกแก้ว
อ่า
ซื้อแล้ววันนี้ก็
แต่เราจะกินเราก็
ท่านอยากเข้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วแต่เลือกเอา
อยากโยมอยู่
น้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ มิมเนาะ
แก
อันนี้คือมิม
อืมเอาไปทำอะไรอ่ะ
ซื้อให้พ่อ
กิน
ก็กินอร่อยจะตายถึง
ซื้อให้พ่อ
ได้ค่ะ
อร่อยมาก
ว่า
ได้แม่ค่ะนี่รถแรกแจก
อร่อยมาก
กินยัง
แถม
อันนี้จะ
ไงอ่ะ
ค่ะ
ซื้อไป
กินอย่างนี้เหรอ
แม่ค้าว่าเอา
ถวายหลวงปู่
เอาคันแถมแม่ค่ะไปกันสิไม่ต้องหาแม่ค่ะเห็นเนี่ยวันนี้เอางั้น
ว่าเอา ว่าได้
ๆ อันนี้อันนี้ขายยังไง
อันนี้มันบอกคะ
อ่า
หาสิรถไทยหัวละร้อยเลยค่ะ หัวละร้อยร้อยร้อยตัวเนี้ยจะให้สามด่างสองร้อยตัวนี้สี่ด่างสองร้อยแถวนี้พิเศษเลยค่ะ
อ่า
แถวละสองร้อยแถวละสองร้อย
เอาอันนี้อันนึงมาให้หลวงปู่
แถวละสองร้อยเลยค่ะ
อันนี้
คือแบบนี้มีน้ำมีตัวอ่อนแต่ว่าน้ำ
อันนี้ ร้อย
หลวงปู่จะทานก็น้ำหวานที่
เพิ่นสิเบาจะนิดนึงหัวเพิ่นน้อย ถ้าแบบเนี้ยหัวหน่อยแต่น้ำหนักค่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยอันนี้เราสวย
ฮะ
เอาว่าแกเอาว่าแกไม่ซื้อหรอก
ไม่รู้เราก็ซื้อไป
อร้อยเขาจะเอาทุกอย่าง
บ่คนละเจ้า
เป็นคน
เลยเขาก็เลยอธิบายไม่
ก็
จัดการ
ถูก
ใช่ไงก็ซื้อนี่ไงน่ามันน่าดูหน่อยให้
เราเคยมาซื้อแล้ว
อันนั้น
อ๋อ
จะเอาไป
สวยไง
เอาเอาแบบ
ถวายหลวงปู่
ถวาย
สวยๆ
อ่าให้ให้หลวงปู่
อันนั้นบ่อยู่เราบ่อยู่เราบ่อยู่แม่เราบ่อยู่
ไปถวายหลวงปู่
โอ้ตา
เดี๋ยว
อีกคนหนึ่งอะ
ถวายเพิ่นก็เอาหัวละค่านี่ก็ได้ค่ะ หัวละร้อยนี่ไปให้เพิ่น
ไปว่าดูว่ามันสวยอ่าใช่เนี่ย
แบบนี้สวยค่ะแบบนี้คือหัวหนามได้ได้ได้นี่สามหัวนี่
เพิ่นแถมพร้อมเดะแต่เก่า
สามหัวนี่หัวหนามได้ค่ะ
แต่เก่าเพิ่นแถมพร้อมเดะ
อ๋อมีน้ำเยอะใช่ไหม
แถมค่ะ แถมคือกัน
หรือเอาว่าเอาอันนี้
สวยเนี่ย
อ่า
กับอันนี้เนาะ
ได้ผัวหมดแล้ว
เอาร้อย
ไม่ทันเขา
คนเลี้ยงลูกไปไส
บ่เหลือหรอกค่ะบ่เหลือ
อันนี้กับ
แมนแมนอยู่
คนมันคนละเจ้าบ่วะ
ร้อย
คนละเจ้าบ่
ค่ะ
คนละเจ้าบ่
เจ้าเดียวกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นช่วงนี้เพิ่นสิหายากเพิ่นออกหาเอง
คนคน อ่า
อันนี้นะนาย
อ่า
ที่มีน้ำเยอะเออ
ตอนนี้น้ำเยอะค่ะ
อ่า
ใช่อันนี้เอา
สิแนะนำคือสามหัวนี่คือหัวหนักเสียหลายกว่าหมู
แถมบ่เนี่ยแถม
หัวละร้อย
น้ำเยอะเนาะนน
นี่แถมบ่เนี่ย
เอาให้ใส่ดีๆนะ เดี๋ยวมัน
เออ อันนี้แถม อันนี้อันนี้แถมอะไรเนี่ยซื้อแล้วนะ
มันก็ขมสิน้องเอาดี
ให้หลวงปู่
อันนี้ให้แถมเราจะแถมให้
จะได้บุญ
รออันแถมก่อนซื้อแล้วเนี่ย รออันแถมก่อนค่อยซื้อไปเป็นชุดเป็นชุด
อ๋อต้องต้องรออ่านแถมกันแม่นบ่
เออรออันแถมก่อน
เออ
เอาคุณ
เห็ด
อ๋อ
มาใส่ถุงซอยนู้นนั่นนี่บ่เพิ่งเอาตาลมาซอยใส่ถุง
เฮ้ย หนูยังคือเว้าได้วะ วานสิหนูมันต้องแลนน้ำผึ้งหาตามหาเอา
ดูอันนี้น่ารักก็หนึ่งดูพวกนี้น่ารัก
เดี๋ยว รอเขาแถมก่อนเขาจะแถมอะไรแต่ว่าเขาแถมนะ
น่ารักค่ะ แถมค่ะแถม
เออ
ไม่รู้จักนะ
มา
แถมอันนี้สัก
เนี่ยเพิ่งจะเห็น
ประจำ
จังอันนี้
นี่แหละที่เขาตีมากินเนี่ยกินน้ำหวาน
เอาถุงคือเบิดล่ะ เจ้าเดียวกันบ่เนี่ย
อ่ะ
มันก็เหมือนน้ำผึ้ง
อืม
ตัวนี้บ่สวยแต่ว่า
ที่ไปใส่ขวดน่ะเขา
อ่า
น้ำได้เด้อค่ะ
รีดเอาน้ำมัน
อ๋อถ้าน้ำก็คือ
ครับครับ
ได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้น
น้ำผึ้งก็คือใส่ขวดแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืมแต่เขารีดเอาไปแล้วมัน
ซื่อๆอันนี้คือของแถม
จ้ะ
กิน
ค่ะ
ครับผม
ถุงคือเบิดล่ะใส่ถุงอื่นได้บ่
อันที่อาเลือกสวยนะอันใหญ่มันใหญ่ไป
จ้า
ถ้าของแถมนี่ยาเบอร์หนูก็อยากได้คือกันเด้อเชเบขาหนู
อ่า
แม่นติ <laughs> แม่ยุติว่าจะเอาไปหาหนูนี่
มันหลาย
อันผู้ใด
หนูอยู่หมอง
เอาเพิ่มบ่เอาเพิ่ม
หนูอยู่หมองเฮ็ดงาน
เอาเพิ่มอยู่สิเอา
บ่
มันหลายนะ
เพิ่มอยู่อัน อันนี้มันได้กินแต่น้ำอันนี้ขายจั่งใด
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะได้คู่ละห้าร้อย
ครับ โอ้มันใหญ่โพด
ปลาที่ขายถือแท้
แพงแต่
แต่แป้งมันบ่ขายให้
เอาพี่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 
คู่ละห้าคู่ละห้าร้อยแต่สามด่างนี่ห้าร้อย
เอาพี่ เอาพี่
นะ
เอาพี่
ถ้าเอาถึงห้าร้อยให้สามด่างไปเลยห้าร้อย
โอ้โห
หนึ่งสองสามสามด่างห้าร้อย
แถมบักหลายอะสามดังอะ
เอามันทางไงก็กันนักน้ำก็กันค่ะ
ห้าร้อยอันนั้นสองร้อย
อืมจะมา
ห้าสิบ
อ่ะต่อสองร้อยห้าสิ
บ่เจ้าสิขายสามร้อยอันบ่เอออันนี้
เอาหนูลดหนูก็ลดแล้วยังสิให้ลดอยู่อยู่นะทั้งลดทั้งแถม
ตอนไปตอน
อัน
เออ
อันนั้นแถมเฉพาะอันนั้นไปแล้วแม่นบ่
จ้า
วันนี้ซื้อห้าร้อยก็ต้องแถมอีก
แถมถ้าเอา ถ้าเอาแถมค่ะ
เดี๋ยวแถวนี้จักบาท
แถวนี้สองร้อยค่ะ
เนี่ยแถวจั่งซี้สองร้อย
สองร้อยสองร้อย
เออเพราะว่า
เออ
สองร้อยไปเลยคือคือแถมไปใน
มันไปกินหลายคน
เนี่ยมันกินหลายคนนะ
โตตัวนี้คือแถมไปในโตเลยปกติมันก็จะแค่หาดางก็จะแค่หาดางสองร้อยแต่ก็แถมไปในโตไปเลย
อ๋ออันใหญ่โพด น้ำหวานไม่ค่อยมี
เปรียบ
คือ
อืม
เทียบกันแล้ว
ถ้าซื้อสองร้อยเป็นแถวจังสี่จะได้คุ้ม คือแถมไปในโตเลย
อันนี้แถมเพิ่มอีกบ่บ่
แล้วแต่เอง
แถมมันก็ตัวสองร้อยก็แถมมันก็สองร้อยก็แถม
สองสองร้อยก็ยังใส่แถม
แถมแล้ว
อันสองร้อยเพิ่นน่ะบ่มีตัวแถมแต่ตัวนี้เนี่ย
เพราะว่ามันกินหลายคน
เออ
เพิ่นมีตัวแถมแล้วค่ะ คือแถมไปในตัวปกติก็หาหาด่างสองร้อยหาด่างสองร้อยก็แถมไปอีกสองด่าง ให้เป็นเดี๋ยวนะเจ็ด
ครับคนนี้
เจ็ดไข่สองร้อย
อันนี้ล่ะ
ถ้าแบบนี้คือมันหนักน้ำแบบนี้
สองร้อย
แบบนี้คือหนักน้ำจะได้สี่ด่างสองร้อย
อันเอาเอาจังซี่ไปอันนี้ข่อยเอาสามอันนี่สี่ร้อยอันนั้นสามร้อย
ค่ะ อันตอนหนูหนักหลาย
อบตบตอันนั้นคือบ่ต้องลดแล้วนะสามร้อย
มัน มันบ่มี มันบ่มีค่าต่อกันนะคะบ่เป็นหยังค่ะให้เต็มห้าร้อยเดี๋ยวหนูแถมไข่จะต่อตัวแถมจะได้ดีกว่าตัวแถมนะปกติสามด่างร้อยนั่นหนูแถมต้องเป็นร้อยให้เพิ่น
บัดนี้สิแถมบัดนี้สิแถมจั่งใดบัดนี้ต้องไล่ของแถมก่อนเดี๋ยวไล่ของแถมก่อนถ้าซื้อห้าร้อยแถมจั่งใด
ทั้งรถทั้งแถม อ่ะจะซื้อห้าร้อยซื้อห้าร้อยกับสีแถมคือกันค่ะสามสามไข่คือกันสิ
อ่า บ่หาซื้อสองร้อยแถมสามบัดนี้ซื้อห้าร้อยแถมสามเด้จั่งใด
แถม เอามันก็สิห้างใหญ่กว่ากันจักนิดนึง
ถ่ายรูปไว้คราวที่แล้วซื้อเนี่ย
เอาสิแถมจั่งใดบัดนี้
เมนค่ะ
อ่านี่หลักฐานคราวที่แล้วมาซื้อที่นี่เลย
เนี่ย ซื้อคราวที่แล้ว ทั้งซื้อทั้งไปทั้งกลับเลย
นี่นี่
ซื้อทั้งไปทั้งกลับเลย
นี่คนเดิมเลยเนี่ย
ครับไปครับกลับ
โอ้โอ้อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ซื้อทั้งไปทั้งกลับไป ไปก็ซื้อมาก็ซื้อเนี่ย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 
อ๋ออ๋อจำได้แล้วค่ะ
เออ
ที่พ่นไปอันนั้นว่าหันนะนะ
ไอ้ที่มีลูกน้อยผมเนี่ยตอนกลับมาก็ยัง
โอ้ โอ้โอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
เด็กเด็กผู้หญิงตอนนั้นน่ะลูกคนแรก ถ้ากลับมาคราวนี้ ไม่ซื้อนะจะจะขอ
อ้าว ตัวนี้ถ้าหาร้อยแถมนี่หาร้อยคือแถมนี่ค่ะ
จะซ้ำซื้อเพิ่มอีกร้อยหนึ่งละ
ค่ะ
แต่ซ้ำซื้อเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
เอาบ่ได้ซื้อเพิ่มนะคะ หัวละสองร้อยห้าสิบนี่
อ่า แล้วแต่
ไอเด็กน้อยคนนั้นยังขึ้น
ห้าร้อย ตัวนี้ก็ได้
แล้วแต่
รถเลย
แถมไปอีกซ้ำซื้อนี่แถมนี่
เออ
เขาปิดหมดแล้ว
มันบ่มีหยังก็ดีมันบ่มีแล้วนะ
แถมนี่ไปอีกอ่ะห้าร้อยมีตัวอ่อนเบิดสูด่างค่ะ ของใหม่เบิดเลยค่ะ คือของใหญ่เบิดเลยสวย
เดี๋ยวบ่แถมนั่นจั่งซี้แหน่แถมทางเนี่ยแถมอันนี้จักดัง
ถ่ายไว้ดิรอบเนี้ยไม่ถ่ายแล้ว
ไอ้
นะ
ไอเด็กน้อยคนนั้นน่ะยังขึ้นรถป้าเอาขึ้นไป
แบบนี้แบบนี้ได้แต่ว่าได้สามด่างนี่ จะบ่ได้สี่เพราะว่ามันสวย
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูไว้
กว่ากัน
แถมเพิ่มดังหน่อยๆดังเดียว
มีร้านนี้เท่านั้นที่ขายถูก
นะ ให้เพิ่นซื้อ
มีร้านนี้ร้านเดียว
ค่ะอ่ะอ่ะ
เออ
เพิ่ม
นี่ห้าร้อยเพิ่นให้เพิ่มอีกแล้ว
ห้าร้อย
ไอ้
กูได้เสียเอา
ถ่ายเป็นหลักฐานหน่อย
ยกยกยกบ่เป็นย่อเป็นยกยก
อันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้กี่บาท
อ่า
อันนี้แถวนี้สองร้อยค่ะแต่ว่าขั้นขั้นขายเป็นดาวมันก็สิดางละสาม
เดี๋ยว เอามาไปนี่ให้ซิปไหมแล้วให้ซิป
ให้ทายให้
เอาดีกว่าให้ซิปอ่ะ
แถมหนูกับแถมเลย
เอาแถมหนูที่เอาแล้วไอ้ดีเนี่ย
กำลังสิไปหาอยู่หนูให้ปลา
ขายยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปหามาเองค่ะ เดี๋ยวหนูจะได้แถมหลายๆ
ถ่ายให้หน่อยหนึ่งถ่ายให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายให้หน่อย
เอาหาร้อยนี่มันบ่
เด็กน้อยไปเด็กน้อย
เออเออห้าร้อยอันนั้นสองร้อยห้าสิบ
เด็กเด็กน้อยไปไหนเด็กน้อยไปโรงเรียนนะ
เนี่ยต่อหนูอีกอยู่
บ่แมน
เพิ่นอยากไต่กันนั่นพร้อมไง
ตอนนั้นก็ขอน้ำสา
บ่ได้ต่อหนูหรอก
อ๋อไป
ต่อคนงานนี่ล่ะ
ก็
เดี๋ยวข้ามาจะเอาเบียร์สั่งมาฝากมัน
เดี๋ยวมันสิเด้อ
เอาเบียร์สั่ง
เห็นขวดแล้วนะ
เขาก็เห็นมันหน้าผมแล้วดู
เห็นขวดแล้ว
บอกว่าเห็นก็เห็นแล้วเขาก็เห็น
ผู้สาวไปใส่เบิด ผู้สาวไปใส่เบิด
ข้าวที่แล้วก็เห็น
ผู้สาวสองสามคนน่ะ
ค่ะลูกสาวสองสามคนเพิ่นนานาไปไปอานาไปฝึกงานค่ะ
ผู้สาวสอง อ๋อเพิ่น
ลูกสาวสองคนไปฝึกงานอีกคนนึงก็ยังเรียนอยู่ค่ะ
อีกคนหนึ่งไปในป่า
เอาติ
จ้า
ว่าสิเอาเบียร์ให้กินแล้วมื้อนั้น
ไม่หน่อย เออ
เป็นเป็นลูกเป็นลูกคนเดียวกันบ่เป็นลูกของ
เกรงใจ
อัน
คนคน
แมนค่ะ เป็นลูกของแมนค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงกัน
ผู้หญิงที่พร้อมๆค่ะ
อ่าผมพร้อมนะ
เอามานำกันอยู่ตัวนั้นน่ะ
จ้า
เอามามามาซื้อร้านนี้
นี่แหละครับ ได้ไปแล้วครับห้าร้อยเห็นปะ
ห้าร้อยค่ะ
ผมก็แถมอันนี้ร้านนี้แถมเยอะบ่มีซื้อร้านเนาะ
โอ้ยเขามี เขามีน้ำซีก่อน
บ่มีซื้อร้านเนาะ
เจหน่อยค่ะ
เอ้ยเจ๊น้อยครับ
ว้า
เพื่อนเพื่อน
ย ว้ายว้ายว้ายอยู่นี่อยู่นี่
อ่าคือ
ก็ได้ว่าสีสีวะพี่ คนนี้นี่ต้องช่างอะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดีนะ
เอาแล้วที่ดัดตั้ง
ถ่ายแล้ว
แถมบักพริกพวนแหน่แถมบักพริกพวนนะอันหนึ่งแจ้งหนึ่งเนี่ยถามดู
อันบอกพี่พวนกับแถมค่ะคันเพิ่นซื้อเฮ็ดเดี๋ยวแถมบอกพี่พวนบอกขอรถได้ยินบ่ป้า
บอบอข่อยบ่
เฮ็ด
มัน
เอา
นี่บ่ขอรถ
บ่คุ้มมันบ่คุ้มมันบ่คุ้ม
ข่อยย่างข่อยย่าง
เราว่ามันบ่คุ้ม
เอาบ่คุ้มจังไดคะจานละห้าสิบค่ะก็ลดซ้ำกันค่ะ
เราบ่มัก
อันมันกินยังไงเนี่ย
มันเปรี้ยวมันส้ม
จิ้มค่ะนะบิดอันนาชิมได้ค่ะ
บ่จักบ่กล้ากิน
ชิมก่อนก็ได้
อันมาเปรี้ยวบ่
สวัสดีค่ะ
เปรี้ยว
ถามได้จ้ะ
เออมันเปรี้ยวเปรี้ยว
นี่บักพริกพวนน่ะ
อยากกินอันนี้แหละ
อันแล้วแต่หัวหน่อย
ซิมซิมได้บ่
เชิญ
หัวใหญ่ค่ะ
ต้องจิ้มอันนี้เปล่า
ไม่
ถ้าแบบ
อยู่แท้
อีหลีบ่
นี้จะได้หัวละร้อย
เปรี้ยวกินเปรี้ยว
ซิมได้บ่
สามด่างสอง
เออ
สี่ด่างสองร้อย
เอาเพิ่นบ่ห้ามนี่ล่ะ
เอาซิมบ่
บ่
แบบนี้จะได้สอง
เราไม่ได้จิ้มพริกเกลือ
เปรี้ยว
ร้อยสี่
เนี่ย
เอา
แบบนี้หนึ่งสอง
เอาจิ้มดิ
นี่พริกเกลืออยู่นี่
สามสี่ห้าหกหกไข่สองร้อยถ้าแบบนี้ก็
เอาชิม
เรื่อง
จะได้หัวละร้อยค่ะ
เอาชิม
ตา
ส้ม
ตาซืนเลย
ถ้าแบบนี้จะได้หัวละร้อยแบบนี้ก็ได้
เอาไม่
ชอบน้ำชอบตัว ชอบจังไดบอกไปค่ะเบิ่งเลือกเบิ่งก่อนก็ได้นะจ้าลองไปเบิ่งชอบ
บ้าน
ส้มเนี่ย
น้ำมันบ่
มึงกินไหม
น่าจะ
กินดูไหม
เอาไปตำไง
ปูแล้วปู
คนละอย่างคนละคนกันแม่นบ่
เอาไปตำส้มตำนะ
ส้มปะ
เดี๋ยวแล้วเขาซื้อไปกิน
เห็ดไข่เนี่ย
เกิดจะกลับกรุงเทพมันไม่นี่
อัน
เอาพี่พวนจ้า
หมดเหรอ
เอาไป
อันนี้มัน
กินตำที่บ้านไอ้ชัยนี่
นมวัวค่ะ
อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมพี่
เข้าใจไหม
อืม
นี่
ถ้าชอบน้ำ
เนี่ย
เออคือสำคัญเหรอปะ
ถ้าชอบตัวนี้ก็น้ำเต็ม
อันนี้ใช่ไหม
ผมมีสองหม่อง
ร้อยค่ะ ถ้าชอบน้ำ
พูดหนังมันก็ซื้อเอาคนเละ
นะ
อันนี้
แต่มันก็ไปบ่บ่มันเมืองลงมาบ่ซื้อเลย
อันเนี้ย
เฮ็ดนั่นล่ะ
อาที่มองหันนะ
เออ
เห็ดเอาป่ะ
เดี๋ยวไอ้ทีเลยไปอีกอะนะ
เออบ่เห็นว่าสนามเห็ดน่ะ
โห
แล้วในถุงสีไทย
มันบ่ดี เรื่องแพงกว่านี้อีก
สรุปให้ซื้อหรือไม่ให้ซื้อเนี่ยงง
เห็ด
อันนี้ดีแล้วอันนี้สุกอะ
เบิ้งกันต้องเบิ้งท่านี้
อันเนี้ยถูกสุดแล้วเหรอ
อืมสุกอะ
เต็มถ้าท่านี้เห็นบ่
เออ ห้าร้อยจะซื้อก็เอาที่นี่
เอาไป
สิให้
เอาไปนั่นไง
อันนี้อะ
เอาอันไหนล่ะ เอาไปนั่นไง
เออเอาเปล่าเร็วๆเข้าโอ้เสียเวลา
อย่าเบิ้งอย่าเบิ้งด่างมันต้องเบิ้งที่ตรงนี้ มันมันหล่นคือน้ำลาย
บ่เอาก็ได้
ถ้าแบบนี้เห็นบ่หัวละร้อยปกติ
เอาสักจานหนึ่งก็ได้จานหนึ่งห้า
เอาไปตำ
หัวละสองร้อยแต่ว่ามัน
สิบบาทหนึ่ง
ไปตำนั่นไง
ออกครึ่งหนึงเลยค่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเอาเห็ดไข่เนี่ย
ตามเหตุเหรอ
เออตำเห็ดไข่แต่เขารวม
อืมเนี่ยบ่แซ่บดอกบ่เห็ดหน้าแดงซื่อ
เต็มค่ะแบบนี้ที่
เนี่ยเขาแต่เขาทำรวม
อืม
ให้ซีซีไข่สองร้อยคือ
ไง
เอาละ
ปริมาณมันต่างกันคือแต่ละ
อันนี้บ่มีเห็ดไข่ด้วยล่ะ
ข้างในอ่ะ
สองหัวร้อยมันก็
ไม่ใช่
ไม่
นี่
บ่ดีนี่ค่ะแต่
รู้จัก
เนี่ยเห็ดไข่
ไม่มีหรอกเขาซ่อมไปงั้น
ดมมันก่อน
นี่ไง
สองร้อย
เออมีอยู่มีส่ำนี้ล่ะ
เห็ดไข่ นี่มันหน่อย อันนี้มัน
มันคืออะไรเหรอพี่นาย
ฮะมันคือเห็ดเห็ดใครไม่รู้
เป็นชื่อของ ไปลดพร้อม
โอ้ย
มันก็ชื่อเห็ดใคร แต่ว่าไม่รู้ของใคร
หัวหนักแกจะหน่อย
เอองงไปอีก
เออ
นี่ค่ะ
เอาก็มันเห็ดใครเนาะ
สอง
เออ เขา
อะ
เห็นไหมค่ะเจ้ากันลืมไปแล้วนี่
จะมีเวลาที่ไหน
ดีนะเขาพันหลังเขาสิตัวขายเอาเงินเขาสิยิ้มให้เลย
นะครับ บรรยากาศ
แมนค่ะ
เนี่ยมันคือเห็ดไข่อันเนี้ย
มันเหมือนค่ะ แต่ว่ามันมันสีดังแน่นั่นนะคะแมน
เนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดไข่
เหรอ
ค่ะ มันเพิ่นที่ชอบ
มันจะหายากหน่อย
ชอบดาวมันเอามันบ่เน้นน้ำแม่ค่ะ
มันไม่ มันก็เป็นกินเห็ดอ่ะ
มันจะหอมหอมมันจะหอมกว่ากัน มันคนละอย่างกัน มันไม่มีกลิ่น
มันก็คือไงเห็ดอ่ะ
อันนี้มันมีกลิ่นมีกลิ่นในเห็ดอันเนี้ยเห็ดอันเนี้ยมันมีกลิ่น
เอาเห็นนะ
เห็ดไข่เนี่ยมันมีกลิ่น
ค้าของหลวงปู่ใส่เลยใส่ถุง
มันอร่อยเดี๋ยวกัน เอาจานนี้ก็ได้นะ
นะ
แต่สั่นก็เอาจานนี้มันมีเห็ดไข่อยู่
ตัวนี้ใส่เลยไม่
อันนี้เห็ดปวกเขาเนี่ย
ตัวนี้ใส่ถุงใหญ่เนาะ
เห็ดทาน
บ่แม่นบ่แม่น
เป็นเละ
เห็ดทานเห็ดทานเขาบอกเห็ดทานเวลาเขาจำ
บ่แม่นเห็ดถ่านละมั้ง อันนี้เห็ด
เอาเอาใส่ตู้เย็นไว้
อันนี้เห็ดหน้าแดงเอ้ยหน้าหน้าแดงหน้างัว
ดำ สันสันเอาอันนี้ครับอันนี้ครับ
เพราะใส่ตู้เย็น
เห็ดไข่ได้น้อยอันเนี้ยมันน้อย
ใส่ตู้เย็นไว้บ่
บ่แมนนี่หน่อยเป็นเอามาร่วมกันนี่นี่นี่
เอาแล้วแต่ เห็ดละโงก
ท่าน
จักบาทเดี๋ยวเดี๋ยวถามเขาก่อนเดี๋ยวถามให้
ก็ร้อยฝ่าแล้วท่านชอบอันนี้ตั้งไว้สอง้วิหลวงปู่ที่วัด
โอ ดีแล้วค่ะคิดถึงนะลูกรุ่น
ป่า ท่านชอบ
หมดเลย
ร้อย
สาว สาวมานี่ก่อน
นี่นี่นี่สองอันนี่
มานี่ก่อน มาถามพี่ก่อน
อาอ่านใส่ว่าสิเมาเบิร์ด
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเบิดบ่ได้ดอกถามก่อนจานละจักบาทอันนี้อันนี้จักบาท
ค่ะ ตัวนี้ปกติก็จานละห้าสิบทุกจานแต่ลดให้อันนี้ร้อยหนึ่งปกติร้อยห้า
อันนี้ห้าสิบ
นี่ละนี่ละ
สิบลดให้ร้อยหนึ่งตัวนี้ปกติจานละห้าสิบสิลดให้จานละสี่สิบหาจานสองร้อยเบิดนี่สามร้อยแถมอีก
นี่สิ
จานหนึ่ง
เบิดนี่เดี๋ยวบ่เบิดนี่ดอก เอาซ้ำเนี่ยร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ สิบมันบ่ได้อีหลี
ร้อยสามร้อยสามไปซื้อหลายแล้วดิเฮ็ดอันนั้นก็ซื้อหลายแล้วดิอันนั้นก็ซื้อแล้วผมซื้อให้เราได้น่ะหาร้อยก็ยังซื้อให้เจ้าเอา
เอาไปหยังจะบ่เหมาไปเบิดเลย
เอาซ้ำนี่ก่อนเทื่อหน้าข่อยกลับมาข่อยก็มาแวะคือเก่าผ่านทางเก่า
มา
อันนี้ไปทำบุญไม่
มาเลยเขา
สองเที่ยพักอันนี้กลับกรุงเทพมาก็สิได้มาซื้อคือเก่า
มื้อใดสิมาจะได้ปิดร้านนี้
เอาเนี่ยร้อยสามสิบบาท
มันว่าสิปิด
อันนี้ร้อยสามสิบบาท
ว่าว่าสิอยู่ร้านนี่ติ
เสียค่ะจะได้ปิดร้านนี้
ร้อยสามสิบหาร้อยสองร้อย
ก็
เจ็ด
ซอยบ่
เป็นเจ็ด
ร้อยแปดร้อยแปดร้อยสามสิบบาท
แปดร้อย โอเค
แปดร้อยถ้วน
ไม่ได้หรอกเราไม่ให้
ได้ไหม
บ่ได้อีหลีค่ะเฮ็ดมันค่ะ
แถมอันนี้นะแถมอันนี้จะ
บ่ได้
ขอโทษอีหลี
เราต้อง
แถมอันนี้นะคนสวย
เราต้องต่อเยอะๆเขาจะหุ่นเขาดีขึ้น
คนสวย คนสวยแถมอันนี้ผมกินนะ
เข้าใจบ่
ฮะ
อันเนี้ยนิดนึงเนี่ย
อ่ะบอกพี่พวยมันบอกได้ค่ะ
เออ แถมอันนี้ฟนนะ
งั้นบ่บ่ต้องบ่ต้องโลดถ้าสั่งกาใ
นิดหน่อยเองนะ
บ่ได้ลดแล้วขอ
ห้สองจานให้สองจานยี่สิบบอกพี่พวนน่ะมันเป็นแปดร้อยห้าสิบ
ขอซื้อ
เอาไปที่เหล่ามันจ้ะลองยาดูดิบก็ได้
ๆถ้าต่อดีให้ขวดหนึง
เออเอา
ว่าเอาวะ
หนูก็ว่าจังสั่นล่ะ
นี่แม่
นี่ยังไม่กินเบียร์นะครับถ้ากินเบียร์น่าจะยิ่งกว่านี้นะครับ
ให้ขวดหนึง
เอาอันใดก็ได้
ตัวนี้คือของที่หนูแถม
จ่ายเจ้านาย
อ่า
มันสองวิพ่อต้องรอก่อน
ตัวนี้ของแถม
มันไม่เข้า
อ่า
ตัวนี้ของพิเศษให้
เอาไปเอาไปเอา
เอาไปแล้วเดี๋ยวให้
ให้ยี่สิบ
แปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบทั้งหมดค่ะ ก็ห้าหกเจ็ด
นั่นละแปดร้อยห้าสิบ
แปดแปดร้อยห้าสิบโอเค
แปดร้อยเมื่อกี้แปดร้อยสามสิบแปดร้อยถ้วนไม่ได้เหรอ
อ่ะ
ทีนี้แปดร้อยห้าสิบแปดร้อยถ้วนได้ไหม
ได้
นี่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 เอาให้ครบพันโหลดเนี่ยมันโหลดแถมแถมมาอีก
เนาะประมาณละเอาซ้ำนั่นละ
แถมแล้ว
อ๋อ
เอาซ้ำนั่นละพอแล้ว
เอาเดี๋ยววันนั้น
เอา
ให้จะ
แม่คือความคุณแม่
กลับมามันจะค่อยสิได้มาซื้ออีก
อ๋อเรื่องที่
ไม่ เดี๋ยวเราจะไปวัดอีก
ใช่แล้วกลับมาอีก
ทานแม่จ้ะแถมพี่เกลือ
อันนี้ซิมก่อนบ่ได้บ่กลับมาจังสิมาซื้ออีก
ตัวเนี้ยของใหม่ด้วยค่ะ ตัวนี้ของที่แถมให้
นี่นะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับบรรยากาศครับ
สามจานเท่าไหร่ค่ะ
เป็นนิ่มนะครับ
โอ้ยเอาเสียงไว้ก็บ่ได้เหลียวแม่ค้าเอ้ย
เดี๋ยวค่าเดียวกันไปเลยค่ะ
เอาไปเอาก็สิวันละรับละล่วงอีก
ไป
อืมมา
พ่อไปเร็ว
แปดแปดร้อยห้าสิบเนาะ
ฝากไว้ก่อนก็ได้
ก็ได้
ไม่เอาเหรอ
ก่อนเลย
ขอพี่เขาถ่ายก็ได้
ค่ะ
นี่อะโชว์โชว์หน่อยคนสวยโชว์หน่อย
รอแป๊บนึง
สวยไง
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้จ้ะ
อะไรแล้วคนเนาะใครเสียเนาะ
เสร็จแล้ว
อ๋อจะถ่ายรูปแล้วค่ะ
ได้ได้เขาบอกว่าที่เป็นที่ราช้าง
กดดิ
เอาละครับจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะครับ
นะจ๊ะขอ
จบแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวมารอบหน้าก็เป็นหลักฐานอีกก็ต้องลดราคาอีก
ชื่อร้านเจ๊น้อยนะครับ ซื้อ ซื้อร้านยังก่อนซื้อร้านยัง
สวยจังเลยเหมือนนางงาม
ไปให้เขาขายแล้วเนี่ยเขา
คนสวย
เลย
มายืนยันหลัก
คนสวย ซื้อร้านยังก่อน
เจหน่อยค่ะ
ครับร้านเจ๊น้อยนะครับเนี่ย
เออ
มาแวะเพิ่นเด้อ
แปดร้อยห้า
ซื้อได้ละ
รัตนบุรีครับ
อ๋อร้อย
เก้า
กันทอนยากกับทอนหลายๆใบก็ได้
ขอบคุณค่ะขอบคุณ